สวัสดีทุกคนด้วยนะครับโป้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการเล่นเจ้าตัวคุกกี้กีวีนะครับเวอร์ชั่นก่อนปรับอัปเดตนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่านะตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยผมไม่ทราบว่าเจ้าตัวกีวีเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่แต่ผมคาดเดานะครับว่า ในวันอีกประมาณ 2 วันกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวกีวีก็น่าจะมีการอัปเดตแล้ว อันนี้คือเดาล้วนๆนะครับผมก็เลยเอามาทำเป็นที่ระทึกเพราะปกติช่องเราเนี่ยเวลามีตัวอะไรจะอัปเดตเนี่ยเราต้อง บันทึกสถิติหรือ combo อะไรมันไว้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้เนี่ยกีวีนะครับผมว่ามันปรับชัวร์แน่ๆเพราะว่าทีมงานเขาก็บอกอยู่แต่แค่เราไม่รู้เมื่อไหร่ต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยครับกีวีเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในคุกกี้ epic ไม่กี่ตัวที่ไม่มี candy พิเศษนะครับถ้าไม่นับมินช็อกโก้ที่เป็นคุกกี้สายเก็บตังอะไรเงี้ย ทุกตัวในเกมก็น่าจะมีหมดแล้วนะผมยังนึกไม่ออกเลยว่ามีตัวไหนที่ไม่มี candy พิเศษบ้างนอกจากกีวีตัวเดียวนะครับตัวเดียวเพียงหนึ่งเดียวที่ไม่มี candy พิเศษในบรรดาเกรด epic นะครับผมนะโอเคมาดูเลือดก่อนผมต้อง save ไว้ก่อนเลือดเนี่ยมี262นะครับความสามารถก็ไม่น่าจะมีอะไรแปลกๆมาก สัตว์เลี้ยงนะครับโอเค มา combo โบนัสที่กากมาเพิ่มพลังงานเมื่อเริ่มเลือด15 หน่วยนะครับโอ้ผมว่าถ้าปรับเขาน่าจะเป็นเพิ่มคะแนนตอนที่มันพุ่งอ่ะให้เดานะครับไหนดูสิ skill มันทำอะไรได้เนี่ยตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นตัวนี้ไม่เคยหยิบมาเล่นเลยมั้งนะครับผมนะอ๋อโอ้ ไอเจ้าตัวเยลลี่ที่สัตว์เลี้ยงผลิตมันไม่ดูดเข้าหาตัวนะผมว่าถ้าหลังปรับเนี่ยอันนี้คือผมทายเล่นๆนะครับน่าจะต้องแบบว่ามีเขาเรียกว่าดูดเข้าหาตัวแน่นอนเลยนะครับไม่งั้นมันจะเล่นยากมากส่วนคุกกี้เนี่ยผมคิดว่าความสามารถธรรมดาไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนนะถ้าตี candy เนี่ยอาจจะแบบมีแบบว่ามีหลอดเล็กใช่ไหมพอหลอดเล็กเต็มปุ๊บก็จะพุ่งไปข้างหน้านิดนึงอะไรเงี้ยนะครับให้เดานะอันนี้คือเดา นะครับเก็บไอ้ยาเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วมันจะพุ่งนะครับ มีตัวเลขโอ้คิดถึงภาคลายนะครับผมจำได้ว่าตอนภาคลายโหตัวนี้เป็นตัวที่ต้องใช้เทคนิคในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับแบบว่าต้องหลบนั่นหลบนี่อะไรพวกนี้นะครับไม่รู้มีใครทันบ้างนะครับดักแก่ได้เลยนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวดูแต้มนะคือหลังอัปเดตมามันจะมีก่อนหน้านี้มีช่วงนึงที่ไม่มีการปรับสมดุลเกมครับทุกตัวคือปรับแต้มเพิ่มขึ้นหมดเลยใช่ไหมเหมือนกีวีไม่น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะแต้มแบบอย่างกากเลยนะครับแต่ต้องเข้าใจว่ากีวีเนี่ยมันยังไม่มี candy นะครับแล้วความสามารถมันก็ยังไม่ปรับผมยังไม่เห็นอะไรปรับเลยนะหรือมันอาจจะปรับแล้วผมไม่สังเกตแต่ถ้าได้ดูก็ไม่มีอะไรปรับนะครับเพราะปกติเวลาจะมีการปรับใหญ่ใช่ไหมเขาจะมีการปรับเล็กๆก่อนสมมุติว่า อาทิตย์หน้าเขาจะมีการปรับตัวนี้ก่อนหน้านี้ก่อนอัปเดตของตัวมันเองเนี่ยแบบเวลามี patch ใหญ่เขาจะมีการปรับแบบเล็กๆน้อยๆเช่นอาจจะเพิ่มการดูดระยะอะไรพวกนี้นะระยะการดูดแล้วค่อยมาเพิ่มแต้มอีกทีหนึ่งแต่เจ้ากีวีนี่ผมยังไม่เห็นมีการปรับอะไรเลยนะครับไม่มีเลยนะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้มันเป็น Grand Champion League นะครับกลางปีซีซั่นกีวีด้วยนะครับ มาดูกันว่ามันจะพังงาขนาดไหน skin กีวีเนี่ยผมก็ยังไม่ได้นะผมเซ็งมากเลย ID ลองสุ่มแบบฟรีๆนะแบบไม่ได้เติมเงินดันได้ทีเดียวด้วย ID หลักเสียเงินไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะรอดูก่อนถ้ากีวีมันเทพนะครับผมอาจจะ เอาดาวเกลือไปแลกนะอย่าดูก่อนแต่ผมก็ยังอยากได้ skin มันอยู่นะแล้วถ้าตัวมันเทพอะไรเงี้ยน่าจะสนุกนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้ากีวีมันอัปเดตมาผมว่าเซตในการเล่นเนี่ย น่าจะเป็นผัดเป็นฉลามเชอร์เบตแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ปกตินะครับสมบัติอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่ผมว่ามีเครื่องยนต์ละหนึ่งแล้วก็ดาบแหละเพราะมันพุ่งเร็วขนาดนี้อีกอันนึงเนี่ยอาจจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้เพิ่มเลือดพอสัตว์เลี้ยงไม่ได้เพิ่มเลือดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะจบที่เป็นเซตฉลามเชอร์เบตนะครับผมนะ เฮ้ยแต่กีวีมันก็ใช้ skill สุดท้ายทันสบายๆเลยนะไม่ต้องแบบยื้ออะไรเลยนะครับโอ้ยโอ้โหเมื่อกี้พลาดน้ำมันไปหนึ่งนะครับ โอ้โหแทบ100 <laughs> ล้านนะครับโอเควันนี้ทีนี้ผมมองว่ากีวีถ้ามันอัปเดตเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เล่นง่ายเพราะว่าเลือดมันค่อนข้างเหลือไม่ต้อง ยื้ออะไรเลยแล้วก็ใช้ผัดฉลามปกติไม่น่าจะแบบว่ามีเซตพิเรนเหมือนแบบกรณีน้องเมลอนอะไรเงี้ยเมลอนเนี่ยมาวันสองวันแรกไม่รู้เซตนะครับวันที่3เนี่ยเซตก็เพิ่งรู้อะไรเงี้ย <laughs> ผมว่ากีวีเนี่ยวันเดียวก็น่าจะรู้เซตวันเดียวก็น่าจะรีวิวได้ว่าเอ้ยมันน่าปั้นไม่น่าปั้นอะไรยังไงนะครับเซตมันตายตัวนะมันประยุกต์ได้ไม่เยอะนะครับ มาลองดูกันอันนี้คือคาดเดานะครับแต่ผมอาจจะเดาผิดก็ได้นะครับ ฟึบฟึบนี่ โหน่าจะแบบว่ามีม้ากระโดดเนาะครับ combo กับม้ากระโดดน่าจะสนุกอยู่อยากให้มันปรับสมบัติม้ากระโดดอยู่นะเพราะมันสัตว์เลี้ยงมันตัวใหญ่มันน่าจะเข้ากันมากนะครับ เพราะว่าม้ากระโดดก็เป็นสมบัติหนึ่งที่มันก็เข้าธีมนะเขียวๆนะครับแล้วก็ นิ่งมานานมากไม่ได้ปรับมานานมาก นี่คือแต้มนี่เยอะขนาดนี้นี่เพราะว่าไอ้น้องฉลามเชอร์เบตก็ปาไปเกือบ100 ล้านแล้วครับเพราะผัดแรกเราจบประมาณ100 ล้านเองนะครับนอกนั้นคือฉลามเป็น the แบกของเรา ฟึบฟึบ ได้อีกทีหนึ่งทันอยู่นะแต่ไม่รู้จะโดดยื้อติดไหมถ้ายื้อไม่ติดผมไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรายังไม่ได้แบบว่าเป็นหลังอัปเดตอะไรเงี้ยเราเอาขำๆไปก่อนนะครับ แล้วผมยังไม่เคยเล่นจังหวะนี้ด้วยไม่รู้ว่าต้องโดดได้อยู่นะครับ25ป่ะ ถึงอยู่นะผมว่าถึงอยู่ ฟึบ โอ้เกือบถึงนะครับ ถึงเลยถึงเป๊ะนะครับ250เป๊ะๆเลยอันนี้คือแต้มกีวีก่อนอัปเดตเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังอัปเดตเนี่ยจะเป็นยังไงอยากให้เพื่อนๆลองทายกันลองทายความสามารถหน่อยว่า ถ้ามันปรับแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับไม่รู้ว่าพอคลิปนี้ลงปุ๊บนี่ไม่ใช่ทีมงานลงว่าเอ้ย spoil กีวีมาโอ้โห spoil ความสามารถเลยนี่ก็จะจังหวะซวยไปหน่อยแต่ผมว่าคลิปนี้ลงเนี่ยทีมงานน่าจะยังไม่ spoil ความสามารถออกมาก็ลองเดาๆกันดูผมว่าสัตว์เลี้ยงไม่น่าจะปรับนะครับ cooldown สัตว์เลี้ยงมันตอนนี้มันเท่าไหร่21ผมว่าสัตว์เลี้ยง cooldown ไม่น่าจะปรับอาจจะให้มันดูเข้าหาตัวแล้วก็เพิ่มแต้มนะครับคิดว่านะครับ นอกนั้นไม่น่ามีอะไรแล้วประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ